จะเมตตาให้เขา ได้มาสื่อสารไหมเจ้าคะจะอนุญาตหรือเปล่าเจ้าค่ะ
อนุญาตหมดทั้งมนุษย์ดวงวิญญาณเทพเทวดา ทั้งหลายทั้งปวงให้มา เป็นเพื่อนร่วม สร้างบารมีสร้างบุญด้วย
สาธุเจ้าค่ะ
สาธุเจ้าค่ะ
อันพวกข้าทั้งหลายเหล่าคนธรรพ์ ได้ยินกันช่างเสียงแซ่แสจริงหนอ ได้ยินแล้วจึงไม่รีรอ จูงลูกเต้าเหล่ากอมาถึงกัน ได้ยินเสียงเทศนาสนอหู ได้ยินเสียงเทศนาเราดังรั่นโอ้อะไรกันหนอองค์ท่านเจ้าทำไมเข้ามาถึงอกตัวอีฉันเพิ่งสูญเสียลูกเต้าไปกระไรกันเขาจากฉันไปด้วยความทุกข์ระทมยังโหยหายังเศร้าโศกยังทุกข์ตรม ยังตรอมตรมตมใจคิดถึงเขา อันเช้าเย็นกินไม่ได้เฝ้าแต่เงาเมื่อไหร่เจ้าจะหวยกลับมาหาแม่ ยังรักเจ้าสุดเหลือซึ้งลูกแม่จ๋า ฉันให้หนาลาลับไม่กลับแล้ว ตัวแม่แก้วยังรอเจ้ากลับมาเยือนมาเรือนเราท่านเจ้าขากันเลยที อันลูกน้อยจากไปไกลแสนสิ้นสุด คงจะสุดไม่ได้พบหน้าพาที อันความทุกข์ยังตอมตรมในใจนี้ ขอท่านทีเปิดให้ใจสว่างเถิด
อ้าว บัดนี้ปัญหานี้ เป็นปัญหาของสัตว์โลกทุกตัวตน เพราะอะไร ก็เพราะว่าสัตว์โลกทั้งหลายสัตว์โลกมนุษย์และก็วิญญาณ มีความสัมพันธ์กัน ทั้งคนรัก คน ที่ห่วงใย มีบิดามารดาสามีภรรยา พี่น้องเพื่อนฝูงและลูกหลาน เป็นโซ่ เป็นห่วงที่ผูกมัดใจไว้ ให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นผู้เข้าไปหวงแหนยึดมั่น ถามว่าและเราจะตัดเลยหรือ เราจะทำลายให้ขาดเลยหรือในเมื่อเรามีความผูกพันกับเขาทั้งหลาย คำตอบที่หนึ่ง เราก็ไม่ควรตัดเขาในขณะที่เรายังมีภาระหน้าที่มีความเกี่ยวพันกัน และมีสภาวะธรรมที่ยังไม่ได้สูงสุด เราจึงต้องเป็นผู้มีความเมตตาดูแลเอาใจใส่ปฏิบัติและก็ให้ความช่วยเหลือบรรดาผู้ที่เกี่ยวข้อง แต่เมื่อครั้งคาที่วาระมาถึงอันมีความตายความแก่และก็ความพลัดพรากเกิดขึ้น หากเราไม่เข้าใจหากเรารู้เท่าไม่ถึงการไม่ทันต่อ สภาวะธรรมเราก็จะเอาความรู้สึกนี้ผูกพันไปทุกภพทุกชาติทุกโอกาสทุกเวลา อันเป็นความเศร้าหมองอันเป็นความวิตกกังวลเป็นความอาลัยอาวรณ์เป็นอกุศลจิต เป็นสิ่งที่ทำให้ไม่สามารถที่จะเข้าถึงธรรมอันสูงสุดได้ แท้จริงแล้วสรรพสัตว์ทั้งหลาย มิได้มีชาตินี้หรือชาติไหนเท่านั้นที่มีลูกมีหลานมีครอบมีครัว เราก็มีครอบครัวมีลูกมีหลานสามีภรรยาพ่อแม่มาเป็นหลายโกดหลายล้านชาติมีความผูกพันรักใคร่ไม่ต่างกันแต่เมื่อการเวลามาถึง ทุกอย่างก็ต้องแยกจากกันไป แต่ถ้าเราเป็นผู้มีธรรมะของพระพุทธเจ้า ก็จะรู้ว่าแท้จริงแล้วพวกเขาไม่ได้ไปไหนเราไม่ได้สูญเสียอะไร หากว่าเขายังไม่ได้บรรลุเขาก็จะอยู่ในวัฏสงสารเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนสถานะกันไปชั่วครั้งชั่วคราว โอกาสดีวาระดีก็จะได้กลับมาเจอกันใหม่ดังนั้นก็จึงไม่มีเรื่องอะไรที่จะต้องโศกเศร้าเสียใจไม่มีการสูญเสีย เพราะแต่เดิมเราก็ไม่เคยมีสามีแต่เดิมเราก็ไม่เคยมีลูกมีหลานไม่มีเพื่อนไม่มีฝูง เราก็เป็นผู้ที่เป็นอิสระแต่เมื่อครั้งคาที่จะต้องมาและต้องมี ในที่สุดเราก็เอาสิ่งที่มีนั้นมาผูกว่าเราเป็นเจ้าของ เราเป็นผู้ครอบครองเราเป็นผู้มีสิทธิ์แท้จริงแล้วเราก็ถูกทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้หลอกไว้ ไม่มีอะไรเป็นของเราเพราะเราเองก็ยังไม่สามารถที่จะดูแลร่างกายเราให้มาตรฐานมั่นคงถาวรและไม่สูญเสียไม่ตาย เราก็จะต้องจากโลกนี้ไปโดยที่สุดแล้วก็คือเราก็จะต้องเป็นผู้มีสติมีปัญญาว่าละครชีวิตในแต่ละบทในแต่ละช่วงที่เรามาเกิด ก็เป็นละครที่จะต้องมีวันจบเมื่อจบแล้วเราก็ต้องเป็นผู้ที่ทำใจให้เป็นอิสระรู้และก็ยอมรับความจริงว่าเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องรักษาจิตให้เข้าถึงความบริสุทธิ์ความเป็นอิสระและก็เข้าถึงธรรมโดยที่ ให้คลายออกจากความยึดมั่นถือมั่นความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่าง ให้หมด ให้ขาดให้จบลงเราจะได้ไม่มีความทุกข์ความทรมานเราจะพัฒนาไปสู่ภพภูมิที่ดีปัญญาที่สูงขึ้นธรรมะที่เป็นความบริสุทธิ์ในที่สุดเหมือนพระพุทธองค์ก็มีความรักมีความผูกพันกับ นาง ยโสภราพิมพารวมกระทั่งถึงราหุลผู้เป็นบุตรน้อยผู้เป็นลูกรัก แต่ด้วยพระญาณด้วยสายตาด้วยสติด้วยปัญญาพระองค์รู้ว่าแท้จริงแล้ว เขาทั้งหลายก็ไม่ได้เป็นของใครเขาก็เป็นสิ่งที่มีอาการที่เรียกว่าสมมุติเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปและด้วยสภาวะธรรม เขาก็จะต้องพัฒนาไปสู่การพ้นทุกข์ในที่สุดพระองค์จึงไม่ได้เสียใจไม่มีความโศกเศร้าไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดไม่ได้เป็นผู้ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างแต่พระองค์เป็นผู้มีสติปัญญารู้เท่าตามความเป็นจริงพระองค์ก็จึงกลายเป็นผู้พ้นทุกข์และบรรดาผู้ที่เกี่ยวข้องก็ได้รับบุญได้รับอานิสงส์และก็ได้รับ สติได้รับปัญญาทุกคนก็พ้นทุกข์กันไปหมดนั่นคือความรักคือความปรารถนาดีดังนั้นใครก็ตามหากมีอะไรที่ต้องสูญเสียไปก็ให้เตือนตนเองว่าเราทำดีที่สุดแล้วเราไม่มีอำนาจอะไรจะครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างเราจะต้องยอมรับเมื่อวันเวลาที่จะมาถึงคือการพัดพรากสูญสิ้นเราก็จะไม่เสียใจและเราก็จะไม่ทำร้ายจิตใจตัวเองเรามุ่งหน้าไปสู่การเป็นอิสระตามคำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตาธรรมะที่จะต้องเกิดขึ้นในใจเราคือความเป็นอิสระดังนั้นจงสงสารตัวเองว่าหากเรายังผูกยังพันอยู่ชาติหน้าฉันใดเราก็จะต้องกลายเป็นผู้มาโศกเศร้าเสียใจกับการสูญเสียนี้อีกจึงต้องทำลายอาการความรู้สึกแห่งความโศกเศร้าเสียใจนั้นให้ยุติลงด้วยพระธรรมคำสั่งสอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีใครเป็นเจ้าของไม่มีสิ่งใดที่เราจะบังคับบัญชาได้เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป
นี้หนอ บัดนี้หนอตัวพวกข้าข้าเจ้าเอ๋ยได้เข้าใจในสิ่งที่ท่านบอกได้เข้าใจในสิ่งที่ท่านสั่งสอนหนา ทั้งบางคนมีพ่อตายแม่ตายมาบางคนหนาน้องสาวพี่สาวเอ๋ยบางคนเอ๋ยสามีเมียลูกรักต้องพัดพรากจากไปด้วยใจหายังโหยหายังทุกข์และทมมาบัดนี้หนอรู้เข้าใจแก่นท่านเอ๋ยเข้าใจแล้วว่าการสูญเสียนั่นแท้จริงนั้นไม่ได้ห่างหายไปไหนเลยตัวเขาตัวเขาและตัวเราสุดท้ายหนอก็ต้องตายสิ้นกันเอ๋ยสุดท้ายแล้วไม่มีใครเป็นของใคร สุดท้ายนั้นไม่มีใครเป็นของใครและใครหนอ ที่ข้ากล่าวจริงหรือไม่ท่านเจ้าค่ะ ช่วยเอ่ยขานรับฟังทีด้วยเถิดท่านเจ้าเอ๋ย
สาธุถูกแล้วตรงแล้วประเสริฐแล้วเข้าใจดีแล้วพ้นทุกข์แล้ว
วันนี้พวกข้าขอกราบขอบพระคุณ เป็นบุญคุณล้นเหลือเหนือพนา ไม่มีอะไรตอบแทนท่านเลยจ้า มีแต่คำอวยพรหนาท่านเจ้าเอ๋ย ขอท่านทรงอยู่ประเสริฐ เลิศนภา ขอท่านเก่งกล้าในศาสนาเลย ขอท่านโปรดเมตตาทั่วแผ่นฟ้า ขอท่านโปรดทรงศาสนายืนยาวเอ่
สาธุเจริญในธรรมทุกคนทุกตนทุกท่านเถิด
ย